สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเจนอีกเช่นเคยนะคะ เรายังอยู่กันในหน่วยประสาทสัมผัสนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน ครูเจนมีกิจกรรมเบรนยิมมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ กิจกรรมเบรนยิมก็คือกิจกรรมขยับกายขยายสมองนะคะทำให้เด็กเนี่ยมีสมาธินะคะ กิจกรรมเรียนยิมก่อนเรียนนะคะ เรามาเริ่มกิจกรรมกันเลย วิธีทำวิธีเล่นกิจกรรมนี้นะคะก็คือให้เด็กทำท่านี้ค่ะ ชื่อกิจกรรมจีบ L นะคะ ขั้นแรกให้เด็กทำมือจีบแบบนี้ค่ะ ข้างหนึ่งทำจีบแบบนี้เอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งมาชิดกันแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าจีบ ส่วนอีกข้างหนึ่งทำเป็นสัญลักษณ์ตัว L แบบนี้อ่าตัว L ใหญ่นะคะกับจีบนะ จีบกับ L นะคะ วิธีการเล่นก็คือเราจะมาสลับกันแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บอ่าตอนแรกข้างนี้เป็นจีบใช่ไหมก็สลับไปข้างนี้ อันนี้เป็น L ก็สลับมาข้างนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเราเอามาสลับกันนะคะ ลองสลับพร้อมกันอีกรอบ หนึ่ง สอง สาม ปิ้วอ่าก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ไหนใครทำได้บ้าง ใครยังแบบว่าอุ๊ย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 ยังไม่ได้เลย ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆฝึกนะคะ รอบแรกขอสามครั้งก่อนนะคะ นับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง อ่า หนึ่งแล้วนะคะ สอง อ่า สองแล้วต่อไปก็สาม โอ้ ไหนใครทำคล่องบ้างแล้วคะ อ่ะ ต่อไปครูเจนขอห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม นับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย ใครทำได้ ปรบมือให้ดังๆเลยค่ะ แต่ใครยังไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆ เด็กๆฝึกทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปครูเจนขอสิบครั้งเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เตรียมพร้อมค่ะ เตรียมพร้อม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เป็นยังไงบ้างคะ ทำได้หรือเปล่า รอบสุดท้ายก่อนจะไปสู่บทเรียนจริงๆแล้วนะคะ ขอสิบครั้งเร็วๆเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ เด็กๆ เรียบร้อยแล้วกิจกรรมของเราก็เสร็จลงแล้วนะคะ ต่อไปเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ หน่วยประสาทสัมผัสวันที่ สี่ แล้วนะคะอ่าเกี่ยวกับลิ้นนั่นเองนะคะเด็กๆ ลิ้น ภาษาอังกฤษคือ tongue T O N G U E อ่านว่า tongue แปลว่า ลิ้นค่ะ ลิ้นมีหน้าที่ลิ้มรสคลุกและกลืนอาหาร รวมทั้งเกี่ยวกับการพูดนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการดูแลรักษาลิ้นของเรานะคะ ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ ข้อแรกค่ะ ทำความสะอาดลิ้นทุกวันโดยการแปรงหรือขูดลิ้นเบาๆนะคะ ข้อต่อไปค่ะ เอ้า อะไรเอ่ย ไหนใครเคยทำในภาพบ้างคะ เขาทำอะไรคะเด็กๆ อ่า เขาบ้วนปากนั่นเอง บ้วนน้ำยาบ้วนปากหรือน้ำหลังแปรงฟันเสร็จนะคะ ข้อต่อไปค่ะ อะไรเอ่ย เด็กคนนี้กำลังทำอะไรคะเด็กๆ อ่า ดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำมากๆ เพื่อลดการเกิดฝ้าขาวบนลิ้นนะคะ รวมทั้งยังดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ เด็กๆ ดื่มน้ำเยอะๆ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยขับของเสียออกมานะคะ ทำให้ร่างกายสดใสเปล่งปลั่งและสมวัยค่ะเด็กๆ ต่อไปเราดูใบงานหน่วยประสาทสัมผัสนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นภาพกับคำค่ะ เรามาดูภาพก่อนนะคะ ภาพแรกคือภาพอะไรคะ หู ภาพที่สองค่ะคือภาพจมูก ภาพที่สามคือภาพปาก และภาพสุดท้ายคือภาพตานะคะ ต่อไปเราดูฝั่งคำนะคะ คำแรกคือคำว่าตานะคะ ตา เด็กก็โยงไปหาตาเลยค่ะโยงจากวงกลมมาหาภาพนะคะ ภาพที่สองคือคำว่าหู เด็กๆโยงไปหาหูเลยค่ะ ต่อไปคำว่าจมูกค่ะเด็กๆโยงไปหาจมูกเลย และคำสุดท้ายคำว่าปากค่ะเด็กๆ ไหนภาพไหนคือภาพปากเด็กๆโยงไปเลยค่ะ เมื่อโยงเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ